อาจารย์ทำคลิปที่สองให้เลยนะคะ ของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดูดาวเจ้าเรือนให้นะคะ ดาวเจ้าเรือนก็จะมี สอง ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด แล้วก็ ห้า เก้า แล้วก็ หก ศูนย์ มาแล้ว ห้า ศูนย์ แล้วก็ สี่ ห้า อาจารย์ทวนให้อีกทีหนึ่ง สอง ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ อันนี้ต้องระวังไว้นะ แล้วก็ เจ็ด แปด แล้วก็ ห้า เก้า แล้วก็ ศูนย์ หก มาแล้วนะคะ แล้วก็ ห้า สี่ เนี่ยระวังไว้นะ เรารอรออยู่มาหรือยังนะคะ และที่เล็งกันคือ สอง ห้า และที่โยกถึงกันคือ สอง เจ็ด สอง แปด แล้วก็ เก้า ศูนย์ แล้วก็ประชิดกันก็คือ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สาม หก สาม สี่ โดดเด่นมาก และอาจจะเป็น สาม เจ็ด สาม แปด ด้วยก็ได้นะคะ ก็ระวัง สามเก้า ไว้สักหน่อยหนึ่ง มี สามเก้า แล้วก็ หกเก้า นะคะ ระวังไว้ด้วยนะ เขาโยกถึงกัน คือจริงๆแล้วเยอะ เพราะว่าเขาจับกลุ่มกันในราศีเดียวนะ ถ้าเก้ามาก็จะเป็น เก้า สาม เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปด เลยนะคะ สรุปแค่ดาวเจ้าเรือนก่อน สอง ห้า เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด ห้า เก้า หก ศูนย์ แล้วก็ ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า นะ ที่เขาสัมพันธ์กันดีๆเนี่ยจะมี สี่ ห้า แล้วก็ สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด นะคะ อาจารย์ว่าเลขพวกนี้มันดุดีนะคะ ค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ